복귀를 했습니다.
Oh my god.
오늘 보냈습니다, 여러분.
เจ้า
ถือฮา เย้
เย้ ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
พิมมี่พลอย
พ่อเย้ ก็กลับพบกันแล้วนะคะกับช่วง Real Action
Real Action นั่นเอง ค่ะ การกลับมาครั้งนี้ของพวกเรานะคะ เราก็จะกลับมา Reaction TREASURE TMI_LOG อี พี ที่ สอง
สอง
ซึ่ง อี พี นี้เราจะไปล็อกกับพี่ซอกนั่นเอง
ใช
งั้น่เราไปดูกันเลย ปึ้ง เริ่มแล้ว
อืม เอ้
พี่ซอก
ยสไปเดอร์แมน
안녕하십니까 여러분.
อันยอง
안 녕 하십니 까
티엠아이 로그를 시작하는데 뭘 찍을까 고민을 하고 있던 찰나
เฮ้ย พี่ซอกแต่งตัวเหมือนในนี่เลยอะ
<laughs> เขินเนาะ
지훈이가 자고 있습니다.
TikTok ปะ ที่เต้น
ใครอ่ะโอ้จีฮุน
아까 톡도 왔어요. 자고 있겠다고.
จีฮุนนอนอยู่
뭘 찍을까 고민하고 있었는데 마침 찍을 게 하나 생겼네.
ในห้องมืดเนอะ <laughs> ดูเลย
이건 너무 찍고 싶은 모습이었어요.
น่ารักจัง
제가 바라고 바래오던 티엠아이 로그 하게 되었습니다.
ตบมือ เย
เอออยากทำ
아침이라 너무
้
ที่สุดอ่ะ
อื
졸려요.
ม
다름이 아니라 제가 지금
อ๋อ ไปฉีด วัคซีน
โอ้ยฉีดวัคซีน
백신을 맞으러 갑니다.
ตื่นเต้นไหมพี่ซอก
백신.
พี่ซอกกลัวเข็มไหมถามจริง
아, 떨리네요.
อืม
อะกังวลนิดนึงแหละ
โอ้ยพี่สาวบอกกังวลอ่ะ
아, 네.
อื ม
그럼 저는
อ๋อ โอเค
맞고 와서 마저 촬영을 하도록
แต่ที่ที่เกาหลีน่าจะฉีดอืม
น่าน่ากังวลนะเนี่ยดูออกน่ากังวล
아까 맞고 와서 너무 피곤해가지고
ที่เกาหลีน่าจะฉีดเป็น
โอ้
잤는데 일어나니까
ไฟเซอร์ป่ะ
ย
다섯 시간 안 됐어요. 그래가지고
เออน่าจะ
หน้าใสจังอะ
너무 배고파서 쌀국수를
จริง
ตื่นเลยอะ
น่าดีมาก
먹으려고
อืม
오늘은 먹어야겠어.
โห
<laughs>
อะไรอะ กินด้วยสิ
น่าหาน่ากินมากเลย
잘 먹겠습니다.
โหพี่ซอกอื้อหือ
มือแบบพี่ซอก <laughs> พี่ซอก
음,
ผมพี่ซอกยาวอะเนี่ย
หืม
음,
อืม
ใช่
음.
อุ้ยดีอ่ะ
아, 이게 이 맛이야, 이 맛, 이 맛이네.
ทำไมต้อง มีเสียงตอนกินอะไรขนาดนั้น เครียดพี่ซอกเครียด
อุ้ยหิวแหละ
ขมวด
어제
เออแบบฉีดวัคซีนเสร็จอ่ะโห
คิ้วเออ
찍고
ฉันชอบพี่ซอกแบบนี้มากเลยแบบ
어제 한숨 푹 잤습니다.
ลุคแบบคลีนคลีน
오늘 낮까지 좀 쉬고
เออคีนคีนเหมือนไม่ได้แต่งหน้าถูก
เออ
ปะ
이제 조금 몸이 괜찮아졌어요.
จริง จริง
자, 이제 저는 게임을 한 판 해보도록 하겠습니다. 근데 제가 주로 게임을 할 때
แต่เล่นเกม อีกแล้วฟุตบอล
บอล
저는 항상
เกมบอลอีกแล้ว
유니폼을 입고 하지 않았습니까?
เออ
유니폼을 입어야 돼요. 한번 보러 가시죠.
อย่าบอกนะว่าไปใส่เสื้อ ฉันว่าแล้ว ฉัน
짜라라라란.
อู้
ว่าแล้วต้องไปหาเสื้อบอลใส่
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
축구들의 저의 사랑스러운 유니폼들.
พี่ซอกอะฉันคิดไว้ว่าพี่ซอกต้องหาเสื้อบอลใส่ใช่ไหมเนี่ย
อืม
짜라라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 . 그 다음에 이제 가장 최근에 산 거를 오늘
อย่างเยอะ
จริง
입어볼까 하는데 바로 요겁니다.
เออน่ารักจังอ่ะ
이게 민트 색깔에
อันนี้เชียร์ ทีมอะไรเอ่ยสี
아주 아주
สีมิ้นท์
มิ้น
아주 아주 기똥차게.
อืม
이야, 이쁘다 이뻐.
น่ารัก
아무튼 갈아입고 올게요.
อะไรก็น่ารักหมดแหละ
น่ารักน่ารักน่ารักจริง
저는 레알 마드리드.
พี่ซอกเป็นไอดอลเกาหลี ที่ใส่ชุดฟุตบอลได้แบบมันกาวใจอ่ะมัน
Let's go.
รู้สึกว่าแบบ
No, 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 no.
ก็เด็กผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ
จริง
Okay.
ปะ
ใช่ใช่เฮ้ย
ว้า
ดูหน้าคนเล่นดิ
แย่จริงจังนะเนี่ยเป็นเด็กผู้ชาย
이 게 레알
อุ้ย
ที่เล่นเกมจริงจัง
마드리 드예요.
เออจริงจริงจริง
นะ
เอ้ยส่งจุ๊บแล้วหนึ่ง
ส่งจุ๊บให้เรา
이겼 다.
ให้เราเกิด
게임은 여기까지. 오케이.
โอ้ย
오랜만에
เฮ้ยจอใหญ่นะ
โห
티로그
รองเท้าพี่ซอกเยอะมากเลยอ่ะ
숙소 에서 찍어봤 는데 재밌 네요.
โหรองเท้า
เออ
จริง
아직 방 정리가 안 돼서
ส่วนมากเป็นไนกี้เนอะเพราะพวกนางบอกนางชอบไนกี้กัน
โหพี่ซอก
방은 나중에 다
ใช่ใช่
정리가 되면 보여드리도록 하겠습니다, 여러분.
โอ้ยดีจังอ่ะ
그러면 전 이만 자보 도록 할게 요.
โอ้ยดีจังอ่ะ
นอนแล้วเหรอ
내일 봐요, 여러분. 자, 저 희는
ปิดกล้องแรงไปว่าเสียงแบบเหมือนกล้องหน่อย
오늘 투데이
เออเออเออ
첫 리허설.
อ๋อซ้อม today
오늘 하루 종일
อ๋อ
리허설 돌 텐데 한번 화이팅 해 보겠습니다, 여러분.
อ๋อช่วงนั้นเหรอ
อาจจะ
อุ๊ยฟังเพลงตัวเอง
เออจริง
อุ๊ย
예.
เอ้
도착했어. 여긴 어디?
ยเดยอง
อ่านยองโดยองฮี
워워워워.
<laughs> โอ
워워.
้
โอ้ยอยากไปอยู่เกาหลีเลยเนาะช่วงนั้นอะ
워. 안녕하세 요. 아, 이거구나.
จริงจริง
이걸 어떻 게 걸어, 이거를.
คือพี่ซอกเป็นคนที่ตื่นเต้นกับทีเดย์มากนะเห็นจากแบบว่าเบื้องหลังแล้ว
<laughs> 이 걸 봐주셔요? 어.
ทุก
แบบ
감사합니 다.
คนแหละฉันว่าทุกคนตื่นเต้นหมดอะเหมือนเป็นเหมือน
와,하긴 하는구 나.
เออใช่แบบครั้ง
เป็นมินิคอนเสิร์ตครั้ง
야, 이
แรกอะเนาะ
แรกอะ
게 다 오네?다 있는 건 가?
เออ
응. 와.
อืม
ไงไง
อืมดีจัง
<laughs> 저의 마지막 TMI_LOG. 애들 막 쉬고 저희 숙소 놀러 와서 좀 놀 다 가
แต่งตัวเก๋มาตลอดเลยนะเนี่ย
그러다가 이제 오늘 드디 어 다시 밖에 나갑 니다.
มากเออแบบผู้นำแฟชั่นอะ
푹 쉬었 고
อืมจริง
이제 다시 working hard 해야죠, 여러분.
อืม
유씨가 엘피를 두고 가.
เขินว่ะ <laughs> มองหน้าก็เขิน
제가 진짜 너무 나도 아끼는 엘피
โอ้
เอาแผ่นเสียงว่าเขามีโซนแบบนี้เนาะอุ้ยโคมไฟเหมือนบ้านแม่เราเลยปะ
턴테이블
อืมอืม
오늘의 오오티디
โอ
ตัวเท่มาก
้
히히히.
ดูการแต่งตัว
ยอด
네, 저는 이 제
สิ
ใช
마저 준 비를 끝
เออ
่
내고
เอาสิ
내려가 보도록 하겠습니다. 차에서 봐요.
น่ารัก
예.
พี่ซอกตัวที่ปิดกล้อง
จังวะ
자, 여 러분,
บ่อยมากเลยอะเรา
제가 로그 찍을 때마다 하는 거
ของพี่ซอกอะ
เออใช่ปะ
스포 있잖아요.
อืม
เออ
스포를 하나 할까요?
รูป spoil อ๋อใช่เห็นแล้วเห็นรูปนี้แล้วในทวิตเตอร์แน่ๆมีการมา spoil
ชินเจโย
น่ารักว่ะใช่แล้วคือแบบว่าซื้อเมย์ก็แบบว่าเอ้ย
บอกยิ้มน่ารัก
저는 일단 먼저 저의 첫 번째 place는 강남역입 니다.
กล้องกล้อง อ่ามาเที่ยว
강남 역 땡이키 나이스 땡
ไปเที่ยวกับใครอ่ะ
강남역 나이스로 왔어요.
น่าจะเป็น manager เพราะว่าเมื่อกี้เขาปิดหน้าไว้อะ
อื ม อ่านั่นไงเออใช่ใช่มีนี่
아, 매장에서 촬영이 안 된다 해가지고 매장 촬영 못했습니다, 여러분.
อ๋อ
자, 유니폼을 get했다는. 저는 이제 다른
อืม
다른 place로 넘어가 보도록 하겠습니다, 여러분.
รวยรวย
ไปช้อปปิ้งแหละ
짜 란 짜
ใดๆคือไปช้อปปิ้ง
อ่า
란. 와, 진짜 오랜 만에 온다.
เจอแล้วได้ยินเสียงปะเจอแล้ว
ได้ยินได้ยิน
아, 여기는 다행히 촬영이 가능하다고 해서
อ่า
촬영을 하게 되었 습니다.
อ่า
ก็คือเลือกที่ให้ถ่ายให้ดูได้
야, 여기 죠. 인서트 한번 싹.
เออเออโอ้
โอ้ยเท่
짜라라라라라라.
เราทำเสียงเองวะ
와, 천국이다, 천국.
นี่คืออยู่ที่เกาหลีใช่ปะ
와.
เออ
ดีมากอ่ะ
Yeah, man.
โอ้ยโคตรเท่อะเฮ้ย ขนาดเท่าตัวจริงปะเพราะเห็น
I can do this all day.
โอ้ I I can I can do this all day
진짜 아 름 답습 니 다.
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
นี่ดูท่าท่าประจำคนนะเว้ย
Yeah, man.
โอ้
ท่าประจำ
자, 이 층.
นี่รองเท้าเท่จัง
อ่
아, 여기 제
รองเท้าสี
า
가 제 일 좋아하는 곳이에 요.
ดำเสื้อสีชมพู
제가 제가 제일 좋아하는 곳.
เงินเยอะมากเลยอ่ะ
와, 이거죠, 여러분.
ชอบจริงแหละโอ้โห
เออ เป็นนี่นี่ก็
ของสะสม
와, 범블비다, 범블비.
ชอบ อุบับ
จริงโอ้ยปะปู
여기 준규
บี
ปี
있습니다, 여러분.
อุ้ยเราพูดพร้อมกันเลย
예, 준 규 그때 할로윈 때 띄워주 세요.
จึงกยูจึงกยู
준규 있습니다.
ใช่
예, 잭 스패로.
จึงกยูแล้วหนึ่ง
너무 행복해.
ตลกอ่ะ
이런 게 진정한 힐링 아닐 까요, 여 러분?
คือพี่เขาดูมีความสุขจริงๆอ่ะ เออ
진짜 이게 진정
เออ
feeling
한 행복이라고 봅니다, 저는. 마지막
มีกี่ชั้นเอ่ยถามอุ้ยไอ้เหี้ยโคตรเท่อะ
층인데 Hi,
อ๋อ
สไปเดอร์
Spidey.
อ๋อสไปเดอร์
แมนอะ ไอ้สไป
สไปดี้นี่ถ่ายรูปถ่ายรูป
น่ารักอ่ะ
오케이.
อืม
โอเค
โห
น่ารักอ่ะ
볼 게, 파 크야.
รูปเยอะมากเลยน่ะ
อุ้ยพาเกอร์
พักเกอร์
형 가잖아.
Hi ปีเตอร์พาเกอร์
인사 좀 해. 일 열심히 해.
ไม่ใช่แค่ทำงานนะ
ไปไหนไปไหนก็คุยกับ
พูดเหมือนเขามีชีวิตอะ
สไปเดอร์ไปแล้วหนึ่ง
자, 오늘 돌아다니면서 알게 됐어요. 오늘의 카테고리. 오늘 엠비, 오늘 TMI
พูดผิดเหรอ
로그 마 지 막 그 거는
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เออเลิกลากแล้วหนึ่ง
제 힐링 공 간들 이네요.
อืม
오늘 카테고리는 그겁니다, 여러분. 숙소에 복귀를 했습니다.
Oh my god
오 늘 정말
เสื้อกล้าม
뜻 깊은 아주 재 밌는
เหรอ
เสื้อกล้าม
하루를 아주 재밌게
หึ
보냈습니다.
กล้ามอ่ะ
한정된
พี่จ๊อกใจเย็นได้เปล่า
일상 안 에서 최대한의 많은 모습을 담아보려 했는데
ใจเย็นนะ
잘 담겼을지 모르겠네요. 아무튼 너무 재밌었습니다. 또 다시 저는 좋은 모습으 로
อุ้ยดีมากอะ
ประเด็นคือหลุดโฟกัสแล้วตอนเนี้ย
TMI_LOG를 통해 또 찾아올 수 있 다면 찾아뵙도록 하겠습 니다.
จริงไม่อ่านซับแล้วใช่ไหม
จริง
ไม่อ่านซับแล้ว
아무튼 진짜 오늘 너무 행복했고 저 빨리 씻고 내일을 위해
ต้องอาบน้ำนอน
แล้วจุดๆเมื่อกี้คือแบบหลุดโฟกัสก็คือมองแต่เสื้อกล้ามและแขนพี่ซอกอะจริงๆ
또 빨리 자보 도록 하겠습 니다, 여러분.
พูดพี่กับพี่กั้มเนี่ย
Good night입니다.
โอ้ดูไหล
모두 안녕히 주무세요.
เขินว่ะ
จริง
โอ้
ไม่ธรรมดา
ย
อืมจบแล วอ่ะ
อื ม
อันนี้มันก็เหมือนเป็นการที่พี่ซอกเนี่ยเขาไปผ่อนคลายถูกไหม
ไวมาก ใช่
เออ เหมือนเป็นการการผ่อนคลายของพี่ซอกวิธีหนึ่ง ซึ่งก็คือมันจะเป็นการแบบไปช้อปปิ้ง ไปเที่ยวเล่นสถานที่ที่พี่
ใช่
ที่พี่ซอกชอบถูกปะ
ใช่ คือดีมาก
รวมถึงการเล่นเกมบอลที่พี่ซอกเขาชอบด้วย
อืมใส่เสื้อบอลน่ะ
การแต่งตัวใดๆเอ่ย
เออใช
เออ อันเนี้ยก็เหมือนการเป็นการพักผ่อน
่
เป็นการ
อืมอืม
เป็นการ
แบบเหมือนได้เห็น
ก็เหมือนเป็นการพูดผิด <laughs> เป็นการพักผ่อน เป็นการฮิลหัวใจตัวเอง
อืม
ฮิลร่างกายอะไรอย่างเงี้ย เป็นการให้รางวัลตัวเองดีกว่าเนาะ
ใช
มันก็เป็นการเหมือนเหมือนเป็นการให้รางวัลตัวเองหลังจากที่ทำงานหนักมาตลอด
่ อืม
อาจจะเป็นช่วงช่วงที่พี่ซ้อมถือเดย์อะไรอย่างเงี้ยถูกปะและอาจจะมีเวลาว่างนิดๆหน่อยๆ
อืมใช่ใช่
จากความเหนื่อยหรือว่าความเครียดตรงนั้นถูกไหม พี่ซอกก็อาจจะมาผ่อนคลายโดยการที่แบบว่าช้อปปิ้งเล่นเกมเที่ยวเล่นอะไรอย่างเงี้ยต่างๆมันก็ถือว่าเป็นเป็นสิ่งที่ดีเนาะ
อืม อืม อืม
อย่างน้อยค่ายเขาก็ให้
เออใช่ให้ศิลปินแบบไปเที่ยวเล่นบ้างเออ
ศิลปินได้พักผ่อนผ่อนคลายในสิ่งที่ตัวเองแบบว่าเอออยากทำบ้าง
ใช่
อืม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อยากให้เขาผ่อนคลายไม่อยากให้เขาตึงเครียดตลอด
ใช่
อ่า อันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองนะคะ ที่มาพร้อมกับพี่ซอกนั่นเอง อี พี ถัดไป อี พี ที่สาม สี่ จะเป็นใครงั้น เราทุกคนต้องรอตามดูที่ช่องของ TREASURE นะคะว่าถัดไปใครจะเป็นคนมาล็อกให้เราดู
ใช่
ยังไงก็ขอขอบคุณนะคะ ซับไทยดีๆจากช่องขุมทรัพย์บ้านซับจางนะคะ ที่ทำซับไทยออกมาให้พวกเราได้ดูกัน แล้วก็ยังไงก็ฝากไปติดตามช่องขุมทรัพย์กันด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปติดตาม อี พี ต่อๆไป อี พี ที่สาม สี่ ห้า เรื่อยๆว่าน้องๆคนไหนจะมาล็อกให้เราดูได้ที่ช่อง TREASURE นะคะ ไปติดตามน้องกันเยอะๆนะ แล้วก็อย่างสุดท้ายก็คือฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องของพวกเราไว้เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราได้ทำงานกันต่อไปนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกิ้งด้วยนะ จะได้เห็นการแจ้งเตือนคลิปต่อต่อไปของพวกเราค่ะ ทือบาย
ชื่อบา
ยังไงก็อย่าลืมติดตามชม อี พี ต่อๆไปนะ ไปแล้วเชชิยูเชูชิยูเชชิยู
ย